สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
ยาดอกฤดีอาวรณ์หรือที่รู้จักกันในชื่อดอกไม้สีแดง แห่งการอาวรณ์ มันดูเหมือนดอกไม้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นยา มันมีดอกไม้สีขาวขนาดเท่าฝ่ามือ ไม่มีใบไม้ และลำต้นของมันเชื่อมต่อกับหินสีดำ ยาดอกฤดีอาวรณ์เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่มีค่ามากที่สุด มีตำนานเกี่ยวกับเรื่องของมันเช่นกัน เมื่อนานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมาก เขาชอบพืชและดอกไม้ และเขามีสวนทั้งหมด เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับดอกไม้ของเขา ทุกครั้งที่ดอกไม้ของเขาเหี่ยวเฉา เขาจะเศร้ามาก จากนั้นเขาก็รวบรวมกลีบดอกไม้ และฝังพวกมันไว้ นอกจากนี้เขายังใช้เวลาไปทุกวัน เพื่อไว้ทุกข์ ความรักของเขาที่มีต่อดอกไม้
สื่อไปถึงเทพธิดาดอกไม้บนสวรรค์ จากนั้นนางก็ลงมายังโลกมนุษย์
และมาอยู่กับเขา พวกเขาใช้ชีวิตด้วยกัน อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด
เทพและเทพธิดาองค์อื่นๆ
ต่างโกรธแค้น เมื่อพวกเขารู้เรื่องนี้ พวกเขาเชื่อว่าเทพและมนุษย์ไม่ควรอยู่ด้วยกัน และพวกเขา
ต่างเรียกร้องให้เทพธิดาดอกไม้กลับคืนไป
ดอกไม้นี้ไม่ธรรมดา เมื่อเจ้าเด็ดมัน เจ้าต้องคิดถึงคนรักของเจ้าด้วย หลังจากนั้นเจ้าจะต้องพ่นเลือดใส่กลีบดอกไม้ หากเจ้ามีจุดประสงค์อื่น เจ้าอาจจะตายก่อนที่จะเด็ดดอกไม้ด้วยซ้ำ หลังจากเด็ดมันได้แล้ว ดอกไม้นี้จะไม่มีวันเหี่ยวเฉา ตราบเท่าที่อยู่กับเจ้าของของมัน
และหากเจ้าทำดอกไม้เสียหาย
ดอกฤดีอาวรณ์ก็จะสูญเสียประสิทธิภาพทางยาไปด้วย การกินยาสมุนไพรนี้มีผลในการรักษาร่างกายของคนคนหนึ่งเอาไว้ มันสามารถยืดอายุขัยได้ถึง10 ปี และยังเพิ่มพลังวิญญาณได้อย่างมาก ก่อนหน้านี้ภรรยาของข้ารักข้ามาก ข้าจึงเด็ดดอกไม้นี้ ครั้งหนึ่งนางเคยเป็นกระต่ายอรชร ที่เกิดใหม่เป็นมนุษย์ เพื่อช่วยข้าในช่วงวิกฤต นางจึงเสียสละวงแหวนวิญญาณของตัวเอง ข้ารู้สึกขอบคุณต้นไม้ต้นนี้ที่ช่วยนางเอาไว้ ก่อนที่ข้าจะจากไป ข้ากลับไปยังทาราซองคัว เพื่อปลูกดอกไม้นี้อีกครั้ง เพื่อรอคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนาง ดอกฤดีอาวรณ์หาใช้ได้เฉพาะกับคนรักเท่านั้น โชคชะตาไม่สามารถถูกบังคับได้ เจ้าต้องจำไว้ เรื่องราวของถังซานทำให้ฮั่วอี้เฮ่ารู้สึกตื้นตันใจมากขึ้น เขาเข้าใจชีวิตของวิญญาจารย์ เมื่อเขาเห็นคำว่าเสียสละ เขารู้สึกว่าเลือดในร่างกายของเขาพลุ่งพล่าน ความรักของพวกเขาจะต้องลึกซึ้งมากสำหรับภรรยาของถังซานที่เสียสละตัวเอง เพื่อเป็นวงแหวนวิญญาณ มนุษย์สามารถอยู่ร่วมกับสัตว์วิญญาณได้ แม้ว่าถังซานจะพูดเพียงสั้นๆว่าย่ามีบุญคุณสำหรับเขา แต่ฮั่วอี้เฮ่ารู้ว่าเบื้องหลังของเขาไม่ธรรมดา มีเพียงถังซานเท่านั้นที่รู้ว่าพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหนในตอนนั้น หลังจากสูดหายใจลึก ฮั่วอี้เฮ่าก็สงบสติอารมณ์ลง ความงามของหวังตงเอ๋อได้เติมเต็มจิตใจของเขาในตอนนี้ ตงเอ๋อ ข้าจะเสียสละตัวเองเป็นวงแหวนวิญญาณ ถ้าข้าเป็นสัตว์วิญญาณ และปกป้องเจ้าตลอดไป เมื่อเขาคิดจนถึงตอนนี้ เขาก็เผยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา รูปโฉมที่งดงามของนาง ในใจของเขาเองก็ชัดเจนขึ้นเช่นกัน หลังจากสงบสติอารมณ์ลงแล้ว ฮั่วอี้เฮ่าก็เริ่มอ่านบันทึกของสำนักถังในมือของเขาอย่างเงียบๆ นอกจากความทรงจำที่น่าประทับใจของเขาแล้ว พลังจิตวิญญาณของเขาก็ยังแข็งแกร่งมากอีกด้วย เขาอ่านหนังสือเล่มนี้เพียงแค่รอบเดียว แต่เขาก็จดจำเนื้อหาทั้งหมดได้ จากนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่พลาดบางจุด เขาอ่านมันอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืน และส่งหนังสือให้กับดอกหอมอมตะ ท่านช่วยเล่าเรื่องพืชต่างๆ ที่ถูกแนะนำในหนังสือให้ข้าฟังหน่อยได้ไหม ฮั่วอี้เฮ่าถาม บางทีเป็นเพราะฮั่วอี้เฮ่าได้ส่งยาคืนแก่ดอกหอมอมตะ นางจึงตอบรับคำขอของเขาอย่างง่ายดาย
ภายใต้การแนะนำของนาง
ฮั่วอี้เฮ่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชวิเศษต่างๆ ในทาราสองขั้วแห่งนี้ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เหมือนกับดอกหอมอมตะ นางบอกกับฮั่วอี้เฮ่าอย่างชัดเจนเกี่ยวกับพืชบางชนิดที่ไม่มีบันทึกไว้ในหนังสือ พวกเขาจะหยุดก็ต่อเมื่อความมืดมิดมาเยือน หวางชิวเอ๋อส่งอาหารแห้งที่นางเพิ่งอุ่นให้กับฮั่วอี้เฮ่าโดยไม่พูดอะไร นางทำได้เพียงก้มหน้าลง และเริ่มเคี้ยวอาหารอย่างเงียบๆ ฮั่วอี้เฮ่ามองนางและยิ้ม ขอบคุณ ชิวเอ๋อ หวางชิวเอ๋อตกใจเล็กน้อย นางเงยหน้าขึ้นมองเขา และเห็นแสงสว่างในดวงตาของเขา ด้วยเหตุผลบางอย่าง หัวใจของนางสั่นเล็กน้อย เมื่อเห็นสายตาของฮั่วอี้เฮ่า
ความรู้สึกที่ดีขึ้น
เริ่มก่อตัวขึ้นภายในตัวนาง หวังชิวเอ๋อไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าฮั่วอี้เฮาเนื่องจากนางมีสัมผัสรับรู้ของมังกรทอง หวังชิวเอ๋อรู้สึกได้ทันทีว่าเขาไม่ได้รังเกียจนางอีกต่อไป และเขาก็ไม่ได้พยายามเว้นระยะห่างจากนาง สายตาของเขาสงบนิ่งและเป็นมิตรอย่างมาก ตอนนี้เขาปฏิบัติต่อนางในฐานะเพื่อน ใช่ เขาปฏิบัติต่อนางในฐานะเพื่อน เพื่อนที่ดีคนหนึ่งก็ต้องให้ความเคารพ อย่างไรก็ตาม นี่คือสิ่งที่ทำให้วังชิวเอ๋อวิตกกังวล เพราะเขาไม่กลัวสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาอีกต่อไป หลังจากได้รับจดหมายของนิวเทียน หัวอีเฮาก็เดินทางไปยังป่า อาทิตย์อัสดง และมายังทาราสองขั้ว ที่ซึ่งในที่สุดเขาก็ได้รับบันทึกลึกลับ หลังจากผ่านการทดสอบมากมายสำหรับเขาทุกอย่างล้วนเป็นการทดสอบหัวใจของเขา เขาได้ฝึกฝนจิตใจของตัวเองตลอดกระบวนการ และความรักที่มีต่อวังตงเอ๋อก็ได้ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ หัวอีเฮาก็รู้สึกว่าจิตใจของเขาชัดเจนมากขึ้น หลังจากที่ได้อ่านเกี่ยวกับความรัก และการเสียสละของถังซานและเสียวอู ความชัดเจนนี้ช่วยให้เขาตระหนักว่าทำไมเขาถึงกลัววังชิวเอ๋อมาก เป็นเพราะเทพธิดาแห่งแสงได้ทิ้งความประทับใจไว้ในใจของเขา ซึ่งทำให้เขากลัวนาง เขากลัวว่าจะตกหลุมรักนาง แต่ว่าวิกฤตนี้ก็ช่วยให้เขาได้ตระหนักถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง ในหัวใจของเขามีเพียงแค่คนเดียว และเทพธิดาแห่งแสงเพียงคนเดียว คนคนนั้นก็คือวังตงเอ๋อ หลังจากที่ตระหนักได้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องอื่นอีกต่อไป ตอนนี้เขาสามารถที่จะเผชิญหน้ากับนางได้ตามปกติแล้ว มีอะไรต้องขอบคุณข้าหรือ ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย เจ้าจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง หวังชิวเอ๋อพูดอย่างเย็นชา หัวอีเฮากล่าว ขอบคุณที่มาช่วยข้า ข้าจะจำบุญคุณนี้ไว้ ถ้าเจ้าต้องการความช่วยเหลือในอนาคต เจ้าสามารถบอกข้าได้ หวังชิวเอ๋อแค่นเสียง ไม่จำเป็น เนื่องจากเจ้ามีพลังวิญญาณมากพอ ที่จะพูดเรื่องไร้สาระ ข้าขอแนะนำให้เจ้าใช้มันกับการกิน และการฝึกฝน โดยสถานะปัจจุบันของเจ้า ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะสามารถควบคุม อาวุธวิญญาณประเภทบินได้ ตกลง หัวอีเฮาคุ้นเคยกับท่าทีที่เฉยเมยของนางแล้ว ดังนั้นจึงไม่สนใจมากนัก เขารีบกินอาหารก่อนที่จะเริ่มฝึกฝน
3 วันผ่านไป
หวยเฮาใช้เวลา3 วันในการเรียนรู้เกี่ยวกับพืชทั้งหมดในทาราสองขั้ว สถานที่แห่งนี้มีสมุนไพรอมตะ และยาพิษมากกว่า2 ใน 3ที่บันทึกไว้ในบทของอาวุธลอยพราก สถานที่แห่งนี้สมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่งความลับ มีพืชบางชนิดที่ไม่ได้บันทึกไว้ในบทเหล่านั้น แต่ดอกหอมอมตะได้แนะนำให้กับฮั่วอี้เฮาอย่างละเอียด ด้วยความช่วยเหลือของนาง ฮั่วอี้เฮาสามารถเปลี่ยนสมุนไพรวิเศษให้กลายเป็นส่วนผสม และบันทึกไว้ที่ด้านหลัง ดี ความจำของเจ้าน่าทึ่งมาก ข้าได้สอนเจ้าทุกอย่างที่ข้ารู้แล้ว เจ้าเป็นนักเรียนที่ดี หลังจากมีปฏิสัมพันธ์กันไม่กี่วัน ดอกหอมอมตะและฮั่วอี้เฮาก็คุ้นเคยกันมากขึ้น แม้ว่านางจะเป็นคนจู้จี้ แต่นางก็เป็นคนรักใคร่และเป็นมิตรกับฮั่วอี้เฮาอย่างมาก ฮั่วอี้เฮาพยักหน้าแล้วหันไปมองอย่างทิศทางหนึ่ง มันเป็นบริเวณที่หญ้าดอกฤดีอาวรณ์กำลังเติบโต เขาเคยเห็นสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นจากหญ้าชนิดนี้มาก่อน แต่เขาไม่ได้รีบร้อนที่จะมองหา เขาจดจำลักษณะพิเศษของสมุนไพรโดยรอบแทน ขอบคุณ โยโย่ ข้าเริ่มเลยได้ไหม หวยเฮาถาม นางเอ่ยตอบ ได้ทุกเมื่อ ขอเพียงเท่าที่เป็นไปได้ ก็ทำตามนั้น หลังจากนั้นก็สามารถนำเอาสมุนไพร7 ชนิด ออกไปจากที่นี่ได้เช่นกัน หากพวกมันกลายเป็นสัตว์วิญญาณประเภทพืชได้สำเร็จ สามารถจำแนกผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเสร็จแล้วได้ตามประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น ยาเม็ดของข้าและยางของอาเจียว นี่เป็นกฎที่ถังซานทิ้งเอาไว้ อันที่จริง ยาเม็ดและยางจะถูกนำมาแบ่งเป็น1 ใน 7อันนั้น หากเจ้าไม่ส่งคืนกลับมา หัวอีเฮาคิดครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่า น้ำค้างสัตว์ฤดูที่ข้ากินไป รวมด้วยหรือเปล่า ดอกไม้สีชมพูของดอกหอมอมตะสั่นไหวเล็กน้อย และนางก็พูดขึ้นว่า ไม่ มันถูกใช้เพื่อทดสอบเจ้า ถ้าเจ้าไม่ผ่านการทดสอบ เจ้าก็จะไม่ได้อะไร หัวอีเฮาพูดโดยไม่ลังเล ข้าอยากได้แค่สองสิ่งในวันนี้ ยาดอกฤดีอาวรณ์และยางเพลิง ส่วนอีก5 ประเภท ข้าจะเอาไปในอนาคตถ้าต้องการ ทำไมเจ้าไม่อยากได้ยาของข้าล่ะ มันสามารถแก้พิษได้นับไม่ถ้วน มันมีประโยชน์มาก ดอกหอมอมตะกำลังโฆษณาความสามารถของนาง หวยเฮาตอบ ข้าไม่ต้องการมันตอนนี้ ข้าจะปล่อยโอกาสทั้งห้านี้ไว้สำหรับอนาคต หากคู่หูหรือเพื่อนของข้าต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินในอนาคต มันจะสะดวกสำหรับข้าในการหาสมุนไพรที่เหมาะสมที่นี่ แล้วยาน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกล่ะ มันเหมาะกับเจ้ามาก มันจะช่วยเพิ่มระดับการฝึกฝนของเจ้าอย่างมาก พูดตามตรง ข้าคาดหวังว่ามันจะเพิ่มพลังวิญญาณของเจ้าอย่างน้อย5ระดับ มันดูดซับความเย็นจากน้ำพุน้ำแข็งเฮมันสูงสุด และถ้าน้ำแข็งเฮมันที่แยกออกจากมัน จะมีประสิทธิภาพมากกว่าอย่างเพลิง หวยเฮาส่ายศีรษะและยิ้ม บรรพบุรุษถังซานกล่าวว่า พวกเราจะโลภไม่ได้ ข้าได้ดูดซับน้ำค้างสัตว์ฤดูแล้ว และยังได้รับพลังงานต้นกำเนิดของสวรรค์และปฐพีที่จักรพรรดินีหิมะดูดซับจากน้ำพุน้ำแข็งเฮมันสูงสุดอีกด้วย ข้าไม่สามารถรับมันได้อีกแล้ว พลังต้นกำเนิดจะใช้เวลาพอสมควร ในการย่อย พอพูดมาถึงตรงนี้ เขาก็หัวเราะอย่างขมขื่น พลังงานดั้งเดิมที่ถูกดูดซับในร่างของเขานั้น มหาศาลมาก แม้แต่กระดูกลำตัวของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ก็ยังเต็มไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์ ร่างของหวยเฮานั้นเป็นเหมือนภาชนะที่เต็มไปด้วยพลัง หากเขาไม่ระวังตัว เขาก็อาจจะระเบิดได้ ในตอนนี้เขาต้องระมัดระวังในการฝึกฝนพลังวิญญาณเป็นอย่างมาก เขาทำได้เพียงเปิดใช้งาน การไหลเวียนของพลังจิตวิญญาณ ผ่านเส้นลมปราณที่แคบ เพื่อดูดซับพลังงานดั้งเดิม มาให้ใช้งาน เส้นลมปราณของเขาเองก็อยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก จนถึงขั้นที่เขาถูกโจมตีด้วย พลังดั้งเดิมของน้ำพุน้ำแข็งเฮมันสูงสุดอย่างต่อเนื่อง มันเป็นเรื่องยากแม้กระทั่งสำหรับพลังชีวิตอันมหาศาลของธาตุชีวิตของเขาที่จะฟื้นฟูร่างกายของเขาได้ หวยเฮารู้สึกว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งใช้ขีดจำกัดของร่างกายของเขาเป็นแบบราก ตอนที่นางดูดซับพลังงานดั้งเดิมก่อนหน้านี้ แต่หวยเฮาก็ยังรู้สึกได้ว่า เมื่อเขาดูดซับพลังงานดั้งเดิมไปมากกว่าครึ่ง การฝึกฝนของเขาจะพุ่งทะยานขึ้น นอกจากนี้มันยังง่ายกว่ามาก ที่จะดูดซับพลังงานดั้งเดิมที่เหลืออยู่ เมื่อเขาไปถึงขั้นนั้น วิญญาณยุทธน้ำแข็งขั้นสูงสุดของเขา เป็นผลมาจากการผสานกับ จักรพรรดินีน้ำแข็ง ครั้งนี้เขาได้ทำให้ร่างกายของเขาเป็นร่างสุดยอดน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์ นี่เป็นความตั้งใจของจักรพรรดินีหิมะ และมันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาในอนาคตของเขา หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองบอกเขาว่า เขาจะไม่ทรมานจากผลกระทบจากการใช้พลังงานน้ำแข็งขั้นสูงสุด เมื่อเขาสามารถดูดซับพลังงานดั้งเดิมทั้งหมดได้ และหลังจากที่เขาดูดซับมันได้อย่างสมบูรณ์ มันก็อาจช่วยให้เขาได้รับ กายแท้วิญญาณยุทธ ปัญหาเดียวคือเขาไม่รู้จะต้องใช้เวลานานแค่ไหน กว่าเขาจะดูดซับมันทั้งหมด นอกจากนี้ ร่างกายของเขาตอนนี้อยู่ในระดับ
พลังวิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณ3วง ซึ่งเขาไม่สามารถใช้ร่างกายต่อไปได้
เจ้าไม่อยากได้เม็ดยาของข้าจริงๆหรือ ดอกหอมอมตะส่งเสียงคร่ำครวญ หัวอีเฮายิ้มและตอบว่า ถ้าข้าต้องการมันในอนาคต ข้าจะมาขอมัน ขอบคุณมาก โยโย่ งั้นเจ้าก็ควรไปได้แล้ว ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะอยู่ได้นานกว่านี้แล้ว นางพูดถูก เขาออกจากโรงเรียนเขาเป็นเวลา1 สัปดาห์ แม้ว่าเขาจะรู้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น กับการบาดเจ็บภายในของหวังตงเอ๋อ แต่เขาก็ยังกังวลมาก เพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมมากขึ้น ที่จะได้รับยาดอกฤดีอาวรณ์ เขาต้องเตรียมการให้เพียงพอ เขาไม่สามารถเบี่ยงเบนความสนใจได้เลย มิฉะนั้นจะไม่มีโอกาสครั้งที่สอง ถ้าเขาล้มเหลว นี่คือสิ่งที่เขากลัว แสงสลัวส่องประกายในดวงตาของฮั่วอี้เฮา เขาประสานมือไว้ที่หน้าอก ทุกครั้งที่แสงในดวงตาของเขาส่องประกาย อากาศจะเริ่มบิดเบี้ยวเล็กน้อย เขาไม่ได้รีบออกไป เพื่อเด็ดดอกฤดีอาวรณ์ เขายืนขึ้น และมองไปในระยะไกลในทิศทางของโรงเรียนซือไลเคอร์ สีหน้าสงบนิ่งในดวงตาของเขา ค่อยๆเปลี่ยนเป็นอ่อนโยน มีเพียงร่างเดียวในนั้น และเขาก็เริ่มยิ้ม เขานึกถึงครั้งแรกที่เขาได้พบกับหวังตงเอ๋อ นางหยิ่งมาก เห็นได้ชัดว่านางเป็นผู้หญิง แต่นางแต่งตัวเหมือนผู้ชาย ไม่น่าแปลกใจที่มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย พวกเขาได้เรียนรู้และฝึกฝนร่วมกัน พวกเขายังมีทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธและปลดปล่อย เส้นทางสีทองท่ามกลางรัศมีทำลายล้าง พวกเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้ว ณ ทะเลสาบที่งดงามของเทพสมุทร ช่วงเวลากิจกรรมแห่งโชคชะตาของเทพสมุทร ในที่สุดนางก็เปิดเผยตัวตนในฐานะหญิงสาว จากรักแรกพบ ไปสู่โชคชะตาสามชีวิต และสุดท้ายก็ไปสู่รักนิรันดร์ ตงเอ๋อ ในที่สุดนางก็เป็นแฟนข้าเสียที ข้าโง่มากๆ ตอนนั้นเองที่ข้ามั่นใจว่านางเป็นผู้หญิง ตอนนั้นเองที่ข้ารู้ว่า นางไม่ใช่น้องชาย หรือคู่หูของข้า ตงเอ๋อ ข้าโง่เง่ามากใช่ไหม ในใจเจ้า ข้าโง่มาก แต่เจ้ากลับตกหลุมรักข้า ด้วยสถานะของเจ้าในฐานะ นายหญิงน้อยแห่งสำนักเข้าเทียน เจ้าคงมีทางเลือกมากมาย ด้วยรูปลักษณ์ของเทพธิดาแห่งแสง เจ้าสามารถดึงดูดผู้ชายได้มากมาย อย่างไรก็ตาม เจ้าเลือกข้า เจ้าเลือกรูปลักษณ์ธรรมดาของข้า ข้าเป็นคนที่ดูแย่ที่สุด เมื่อเราได้รับคัดเลือกให้เรียน ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นครั้งแรก ตงเอ๋อ เจ้าเสียสละเพื่อข้ามาก เจ้าอยู่ภายใต้ความกดดันแบบไหนกัน เจ้าไม่เคยบอกข้า แม้ว่าท่านลุงนิวเทียน และท่านลุงไททาน จะสงสัยในตัวข้า เจ้าก็ยังยืนอยู่ฝั่งข้า เจ้าคือเทพธิดาของข้า เทพธิดาที่ข้าจะปกป้องด้วยชีวิต ร่างกาย หัวใจ และจิตวิญญาณของข้าเป็นของเจ้า ตงเอ๋อ ข้ารักเจ้า ในใจของเขามีร่างที่กำลังไล่ลำอยู่ ของอาภรณ์แห่งแสง หัวอีเฮาเริ่มขยับตัวในขณะที่เขายิ้ม เขาเดินไปข้างหน้าทีละก้าว เมื่อมาถึงจุดนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะสูญเสียสมาธิ และจิตวิญญาณในโลกแห่งอารมณ์ของเขาเอง มีความรู้สึกรักอย่างหนาแน่นในดวงตาของเขา หวังชิวเอ๋อไม่ได้ยืนอยู่ห่างจากเขา นางเฝ้าดูทุกอย่างอย่างเงียบๆ ในขณะนี้ นางตระหนักว่านางไม่สามารถอยู่ในหัวใจของหัวอีเฮาได้ เหมือนหวังตงเอ๋อ น้ำตาของนางเริ่มไหลรินอย่างควบคุมไม่ได้ นางร้องไห้ด้วยความเศร้าโศก ก่อนที่นางจะได้พบกับเขา นางไม่เคยคิดเลยว่านางจะหลั่งน้ำตาเพื่อผู้ชายคนหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ตอนนี้นางกำลังร้องไห้จริงๆ และนางก็ยังร้องไห้เพื่อหัวอีเฮาด้วย ในเวลาแค่7 วัน ชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตรายหลายครั้ง แต่ทว่าเขาสามารถเอาชีวิตรอดได้ เพราะความรักที่มีต่อวังตงเอ๋อ ความรักของเขาที่มีต่อนางลึกซึ้งมาก ทำไมข้าถึงพบเขาช้า หวังชิวเอ๋อร้องไห้ด้วยความเศร้าโศก ในขณะนี้นางไม่ได้ครอบครองอำนาจ และความแข็งแกร่งของมังกรทองอีกต่อไป นางเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความเศร้าโศกของเด็กสาวที่สูญเสียคนรักของนางไป ห่วยเฮาเดินต่อไป
ดอกหอมอมตะไม่ได้ช่วยเขา
แต่พืชที่มีความรู้สึกสามารถสัมผัสได้ถึงความรักของเขา และพวกมันทั้งหมดก็เปิดเส้นทางให้เขา ในที่สุดเขาก็มาถึงหน้าหินสีดำสนิท และดอกไม้สีขาวที่ดูเปราะบาง ดอกไม้สีขาวมีรูปร่างเหมือนดอกโบตัน แต่มันบางกว่าดอกโบตันมาก มันไม่มีกลิ่น และไม่มีการตกแต่งใดๆ ไม่มีแม้แต่ใบสักใบ มีเพียงรอยเลือดสีแดงอยู่ เป็นยอมๆ มันเป็นสีที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก ยาดอกฤดีอาวรณ์ มันเบ่งบาน และเหี่ยวเฉาเพียงเพราะความรัก สมุนไพรนี้ก็อยู่ในระดับหมื่นปีเช่นกัน แต่มันไม่มีสติปัญญา หรือความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณ ไม่ใช่ว่ามันวิวัฒนาการไม่ได้ ถ้ามันเลือกที่จะวิวัฒนาการ มันจะแข็งแกร่งสุดในบรรดาสมุนไพรทั้งหมด แต่มันไม่ทำ เพราะมันไม่เต็มใจ มันแค่อยากปกป้องความดื้อรั้น มันเหมือนกับนักวิชาการ และเสียวอูในตอนนั้น
รอคนที่ใช่มาเด็ดมัน เมื่อมันตัดสินใจ พวกมันยินดีที่จะมอบทุกอย่าง
นี่คือความดื้อรั้นของความรักที่ยาดอกฤดีอาวรณ์มี หัวอีเฮาหยุดเดินและมองลงไป
เขามองไปที่ดอกไม้สีขาว
ที่ส่องแสงระยิบระยับเล็กน้อย
เหนือดอกไม้สีขาวนั้น
ดูเหมือนว่าจะมีเลือดสดไหลอยู่ ตงเอ๋อ ตงเอ๋อ รอข้าก่อนนะ ข้าจะรีบกลับไป หัวอีเฮาเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงสีทองสลัวๆลอยขึ้นมาจากร่างของเขา สิ่งที่น่าประหลาดก็คือ แสงสีทองนั้นมีรูปร่างเหมือนเปลวไฟ ที่ลุกโชน และกระเพื่อมเล็กน้อย ราวกับว่าเขากำลังเผาผลาญชีวิตของตัวเอง จิตสมุทรของหัวอีเฮาเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง ในขณะนี้ การกระเพื่อมของจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ของเขาทำให้จิตสมุทรของเขาเปลี่ยนเป็นมหาสมุทรน้ำแข็งที่เรียบลื่น ร่างสีทองเริ่มไล่ลำ ท่ามกลางมหาสมุทรที่เย็นเยือกนี้ ความรู้สึกรักอย่างหนัก เริ่มแพร่กระจายในหัวใจของเขา ขณะที่เทพธิดาแห่งแสงปรากฏขึ้นในใจของเขา หวังชิวเอ๋อตกตะลึง เมื่อพบว่ามีภาพชายที่เหมือนกับหวังตงเอ๋อปรากฏขึ้นด้านหลังของหัวอีเฮาในขณะที่เปลวไฟสีทองลุกโชนขึ้น นางแน่ใจว่าภาพชายนั้นคือหวังตงเอ๋อแม้ว่าจะดูคล้ายกันมากก็ตาม แม้แต่ท่าทาง รัศมี และรูปลักษณ์ในการฉายภาพ ดวงตาของนางก็คล้ายกับหวังชิวเอ๋อ นางเองก็ยิ้มออกมา มันเป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนราวกับว่า นางกำลังสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง นางลอยอยู่ด้านหลังของหัวอีเฮาอย่างเงียบๆ และส่องแสงไปพร้อมกับเปลวไฟสีทองที่หัวอีเฮาปล่อยออกมา หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองตกใจที่สุดในตอนนี้ มันคลานออกมาจากร่างของหัวอีเฮาและกลายเป็นแหวน มันตะลึงเมื่อเห็นภาพชาย และพึมพำกับตัวเอง อาณาจักรไร้ตัวตน เขาทำสำเร็จแล้ว เขาจดจ่อกับความรัก เขาได้มาถึงขอบเขตดังกล่าวแล้ว การสืบเชื้อสายของจักรพรรดิของเขาจะหายไป ในตอนนี้ สิ่งที่เหลืออยู่จะมีเพียง เทพธิดาแห่งแสงที่เขาทำความเข้าใจแล้ว ใช่แล้ว พลังวิญญาณของหัวอีเฮาวิวัฒนาการแล้ว เขาเป็นเหมือนกับจีเจียเฉิน เขาได้ค้นพบเส้นทางที่ล้อมรวม ทั้งพลังวิญญาณและพลังจิตวิญญาณของเขา มันไม่ใช่การสืบเชื้อสายของจักรพรรดิอีกต่อไป การสืบเชื้อสายของจักรพรรดิถูกสร้างขึ้นโดยผู้อาวุโสโม แต่มันไม่ใช่เส้นทางที่แท้จริงของเขา การสืบเชื้อสายของจักรพรรดิได้แสดงเส้นทางที่ราบรื่นให้กับเขา แต่ในขณะนี้เขาได้ค้นพบเส้นทางของตัวเอง ชื่อของเส้นทางนี้เหมือนกับคนรักของเขา มันคือ เทพธิดาแห่งแสง หวยเฮาหันฝ่ามือขวาไปตบหน้าอกของเขาอย่างแรง เลือดสีฟ้าพุ่งออกมาจากปากของเขา สาดกระเซ็นไปบนพื้นผิวของยาดอกฤดีอาวรณ์ทันใดนั้นยาดอกฤดีอาวรณ์เริ่มสั่นสะเทือน ร่างสีทองของหวยเฮาก็หม่นแสงและหายไป เขาจ้องไปที่พลังงานศักดิ์สิทธิ์ในยาที่สามารถให้ชีวิตวังตงเอ๋ออีกครั้ง กองเลือดที่เขาพ่นออกมา เต็มไปด้วยความรักที่มีต่อวังตงเอ๋อฝ่ามือของเขากระทบกับพลังงานดั้งเดิมที่สะกดไว้ในร่างกาย จนเกิดความโกรธเล็กน้อย พลังงานดั้งเดิม เริ่มไหลผ่านเส้นลมปราณของเขา อย่างไรก็ตาม หัวอีเฮาดูเหมือนจะไม่ตระหนักถึง เรื่องทั้งหมดนี้ เขาเพียงแค่เบิกตากว้าง และมองไปที่เลือดสดที่หยดลงบน ดอกฤดีอาวรณ์เขาอยู่ในความงุนงงในเวลาต่อมา นั่นเป็นเพราะเขาตกตะลึง เมื่อพบว่าเลือดของเขาได้รับผลกระทบ จากพลังงานดั้งเดิม และกลายเป็นน้ำแข็ง เลือดของเขาไม่สามารถผสมกับดอกไม้ แต่กลายเป็นน้ำแข็งแทน
มันไม่สามารถดูดซึมลงไปในกลีบดอกไม้ได้
ไม่นะ มันเกิดอะไรขึ้น หวยเฮาตื่นตระหนก ก่อนหน้านี้ใบหน้าของเขา เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความรัก ข้าจะทำอย่างไรดี ข้าจะทำอย่างไรดี มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เลือดของข้าแข็งตัว ไม่ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ทันใดนั้น เขาหันหลังกลับ และวิ่งไปยังทาราสองขั้วอย่างรวดเร็ว ต้นไม้เหล่านั้นเปิดเส้นทางให้เขา หวยเฮา
เจ้าจะทำอะไรน่ะ
ดอกหอมอมตะและวังชิวเอ๋อถามขึ้นพร้อมกัน เป็นเพราะพวกเขาเห็นหัวอีเฮาพุ่งไปหา บ่อน้ำพุสุริยันแผดเผา ดูเหมือนว่าหัวอีเฮาจะล้มเหลว ในการเด็ดยาดอกฤดีอาวรณ์และกลายเป็นบ้าไปแล้ว หัวอีเฮารวดเร็วเกินไป ก็หวังชิวเอ๋อจะตอบสนอง เขาก็มาอยู่ตรงหน้า บ่อน้ำพุสุริยันแผดเผาแล้ว เขาคุกเข่าลงต่อหน้า บ่อน้ำพุสุริยันแผดเผาโดยไม่ลังเล จากนั้นก็ยื่นมือทั้งสองออกไป ในบ่อน้ำพุสุริยันแผดเผา
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนค่ายาแก้ไอ
แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ